สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ อี พี ที่สามร้อยสามสิบนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สามสามศูนย์นะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆชมชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสามสามศูนย์นะครับสองร้อยบาทนะครับ เรื่องของแรกครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับนะครับมีมวลสารเม็ดน้ำเงินเม็ดเขียวเม็ดแดงนะครับ พิมพ์ทรงคม ลึกนะครับ สภาพสวยนะครับคมลึกเลยนะครับมวลสารเต็มเลยนะครับนี่ครับ หมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปหมายเลขสองนะเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับหมายเลขสองนะครับ เก่าๆเลยนะครับ กับยันนะครับคมนะครับตัวยันนะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อเตวัดสามงามนะครับ นี่ สมเด็จหลวงพ่อเตหลังต่อเต่านะครับ สมเด็จหลวงพ่อเตวัดสามงามนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นซุ้มกอเก่านะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นลูกเหมือนปั๊มครับหลวงพ่อกวยนะครับ ลูกเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขห้านะครับ ก้นเป็นวงเดือนนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นแผ่นปั๊มนะครับหลวงพ่อแจงวัดเกาะแก้วนะครับพิษณุโลกนะครับ สภาพสวยนะครับด้านหลังเป็น ผงนะครับ หลวงพ่อแจงวัดเกาะแก้วนะครับพิษณุโลกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ด้านหลังเป็น ปั๊มเป็นรูปเหรียญสีมานะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ ประดู่ชิมพีนะครับหมายเลขแปดนะครับหลังเป็น ยันนะครับรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ต่อโค้ดนะครับ สภาพสวยม่วงเลยนะครับ ปีสามหกนะครับ สองห้าปีสามหกนะครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็นหน้ากากเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ครับปีสามหกเหมือนกันนะครับ ในซองเลยนะครับ หน้ากากเสือลงยานะครับ หลังเป็นผงนะครับ มีตะกรุดนะครับ มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับนี่ครับลงยาสวยเก่าเลยนะครับ หน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ลงยานะครับ สิบเอ็ดนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ นี่ก็เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ สภาพหิ้งผิวหิ้งเลยนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เหรียญหลวงพ่อจงหลังหลังยันนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ สิบสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับหมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อสิงห์นะครับ เจ้าคณะอำเภอประจันตคารามนะครับ ประจันตคามนะครับ ปาจีนนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับสองสี่แปดหนึ่งนะครับเนี่ย พื้นเหรียญพื้นเหรียญครับมีเส้นวิ่งเต็มเลยนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มเพชรบุรีนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ นี่ครับมีรอยตัดช่อครับหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทบชนแดนหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อพันวัดบางสะพานหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นจอบหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเสงนะครับวัดบางนานะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับจังหวัดปทุมนะครับ จอบหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับนี่ครับ พระพุทโธน้อยหลังยันนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะพิมพ์ขี่เม่นนะครับ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยี่สิบสองเป็นหลวงพ่อปานกันครับเป็นขี่คุดยันแถวเดียวนะครับ สภาพสวยแล้วหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสามเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ มีเล่ดอกมะขามครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่เป็นตะกุดตะกัวนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับตอกโค้ดนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเจ้าพ่อกวนอูนะครับ เหรียญเจ้าพ่อกวนอูนะครับ วัดพนังเชิงอยุธยานะครับ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ยังเป็นครุฑนะครับรุ่นทุนเก้านะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนี่ยหลังมีแร่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ ยี่สิบแปดก็เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเครื่องรางนะครับหลวงพ่อสั่งวัดนากันตรมนะครับ ศรีสะเกษนะครับหลวงปู่สั่งวัดนากันตรมนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะออกวัดเนินกระปลอกนะครับระยองนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับ สนใจนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ